ยกที่หนึ่ง ขุนพลถีบขวานำร่องเป็นการทักทายถีบซ้ายหน้าขาเบาๆ ธนูเพชร ขุนพล ยกเท้าขวาปัดแกว่งไปมาที่หน้าขาถีบซ้ายมั่งเลยครับ ธนูเพชรก็พยายามจะเตะซ้ายหน้าขาเบาๆ เป็นการทักทายขุนพลเตะซ้ายผ่านหน้าขาของธนูเพชรธนูเพชรถีบซ้ายลำตัวขุนพลขุนพลถีบขวาที่ต้นขา เริ่มทักทายด้วยอาการหนักๆขึ้นมาแล้วถีบขวาและถีบซ้ายขุนพล พยายามเกี่ยวด้วยเท้าซ้ายที่หน้าขาของธนูเพชร ธนูเพชรขยับหลอกด้วยหมัดด้วยหมัดซ้ายขุนพลพยายามเกี่ยวล่างให้เสียหลัก ขุนพลขยับเดินเข้าหา ธนูเพชรก็ยกเท้าซ้ายบังเตะขวาที่ต้นแขนของขุนพลถีบขวาที่หนึ่งสำหรับธนูเพชรขุนพลไม่กลัวเดินเตะขวาและถีบขวา เดินเข้ามาใหม่ ขุนพลยัดด้วยหมัดขวาเดินเข้ามาที่เบียดมาต่อยมาซ้ายที่ใบหน้าออกอาการหนักๆแล้วเริ่มออกหนักแล้วนะครับ ยับซ้ายยับซ้ายหมัดขวาเตะพับในนะครับยอดขุนพลเตะขวาที่พับในของธนูเพชรธนูเพชรเดินเข้ามายอดขุนพลยับซ้าย ขุนพลยับซ้ายปัดปัดซ้าย ธนูเพชรเตะซ้ายขุนพลก็เตะขวา ขุนพลเดินขยับเข้ามา โดนธนูเพชร ถีบซ้ายที่หน้าท้องเป็นการสกัดไม่ให้ขุนพลเข้าใกล้ขุนพลพยายามเดินเข้าใกล้ปัดหมัดขวา ปัดด้วยหมัดขวา ทุบด้วยปัดด้วยหมัดขวา ปัดปัดขวาไปปัดซ้ายปัดขวาเตะซ้ายที่พับในของธนูเพชร ธนูเพชรเดินเองมาขุนพลปัดซ้ายปัดขวาธนูเพชรเตะขวาที่ต้นแขนของขุนพล ขุนพลขยับมาเตะซ้ายโดนธนูเพชรถีบขวา ทำให้ตัวเองเสียหลักล้มลงกลางเวที ขุนพลขยับเดินเข้ามาใหม่ปัดซ้ายปัดขวาเดินเข้ามา ธนูเพชรถีบขวาถีบขวาขุนพลปัดด้วยหมัดซ้ายปัดซ้าย ธนูเพชรเดินให้ขุนพลธนูเพชรเตะซ้ายขุนพลเตะขวา ขุนพลตบเรื่องมาเดินมาซ้ายโดนของแข้งขวาโดนของขวาของธนูเพชร ขุนพลขยับ ไอ้ท่าในจังหวะเผลอไม่ได้นะครับออกกันหนักแล้ว อัปคัดด้วยหมัดขวาของขุนพลพยายามโดนแข้งซ้ายโดนแข้งขวาของธนูเพชรขุนพลเดินเข้ามาใหม่ไม่กลัวแข้งขวาของธนูเพชร ธนูเพชรขุนพลขยับพยายามไอ้ซ้ายพับในของธนูเพชร หมดยกเสียก่อนนะครับเอาแล้วครับเริ่มออกอาการครับปุ๋ยยูเรียตานกปากห่าง ขยับจี้เข้าไปขุนพลไม่กลัวโดนแข้งขวาของธนูเพชรธนูเพชรเข้าไปล็อกล็อกในขุนพลว่าไงดันแข้งดันขาล็อกล่างมาตีเข่าขวาทีหนึ่งยอดขุนพลขุนพลตีเข่าขวาทีหนึ่ง ธนูเพชรทำอะไรไม่ได้เพียงแต่ล็อกไว้เฉยๆขุนพลเดินเข้าใหม่ เดินเข้าจี้เข้าไป ธนูเพชรเตะขวาที่ต้นแขนของขุนพลขุนพลดึงมาหักศอกตีเข่าขวาทีหนึ่ง เตะเข่าขวาโดนธนูเพชรขุนพลยกเข่าขวาขึ้นบังที่หน้าขาธนูเพชรทำอะไรดึงออกมาไม่ถนัดกรรมการแยกมากลางเวที ขุนพลเดินจี้เดินเบียดเข้ามาเดินเข้ามาถีบด้วยแข้งขวาโดนธนูเพชรธนูเพชรเตะซ้ายและเตะขวา ขุนพลหักศอกซ้ายยังติดยังไม่ถนัดธนูเพชรดันล็อกคอดึงขุนพลตีเข่าซ้ายธนูเพชรตีเข่าขวาขุนพลดันใบหน้า ธนูเพชรไม่ทำอะไรต่างคนต่างทำอะไรกันไม่ได้กรรมการแยกมาชกกันต่อ ขุนพลโอ้ยขยับ ขยับซ้ายขยับขวาขยับธนูเพชรก็ยกแข้งขวาบังยกเดินแข้งขวาแข้งขวาของธนูเพชรสองดอก ขุนพลจับมาดันใบหน้าดันล็อกล็อกทำอะไรได้ไหมทำอะไรกันได้ไหมทำไม่ได้กรรมการแยกมากลางเวที ขยับไป พยายามทีขวาทีขวา ขุนพลพยายามตบด้วยหมัดขวาเตะขวาสูงติดต้นแขนของธนูเพชรธนูเพชรยกแขนบังเตะขวา ติด ขุนพลเตะขวาพับนอกของธนูเพชร เตะขวาพับในทีทีขวาโดนธนูเพชรเคลื่อนด้วยแข้งขวาที่ลำตัวขุนพลต่อยมาขวาด้านต่อยมาขวาที่ลำตัวต่อยมาซ้ายมาโดนแข้งขวาของธนูเพชร ขุนพลฮุกด้วยหมัดขวา ไอ้อัปเปอร์คัตด้วยหมัดขวาทีหนึ่ง ธนูเพชรเตะขวาที่ต้นแขน ขุนพลเดินเข้าหาใหม่ โดนแข้งขวาของธนูเพชรเตะต้นแขนของขุนพลขุนพลเตะขวาที่ต้นแขนถีบขวาที่เตะซ้ายถีบขวา ขุนพลขยับโดนธนูเพชรขุนพล เตะพับไหนแล้วถีบขวาโดนธนูเพชรคืนด้วยแข้งขวา ธนูเพชรถีบขวาถีบซ้ายโดนขุนพลถีบ ตัวเองเสียหลักลื่นล้มลงลุกขึ้นมาใหม่ ธนูเพชรพยายามกันขุนพลเตะซ้ายพับใน ธนูเพชรเตะซ้ายเตะขวาเตะขวาลงไปต่อยซ้าย ไม่ทันนัดนะไม่ถึงว่าพอเห็นว่า ธนูเพชรมาเดินมาขุนพลที่เบียดเข้าไปขุนพลขยับหลอกโดนธนูเพชรเตะขวาขุนพลเตะขวาเหมือนกันที่พับใน ธนูเพชรเสียหลักเข้ามาเข้ามาขุนพลเตะซ้ายพับใน ธนูเพชรทำเตะขวาขึ้นมาเตะขวาที่ต้นแขนที่ต้นขุนพลเตะซ้ายที่ต้นแขนธนูเพชรเตะขวาเตะขวาที่ต้นแขนเตะขวาที่หนึ่งที่ต้นแขนของขุนพลเตะขวาที่ต้นแขนของขุนพลขยับเข้าไป ล็อกเข้ามาตีเข่าขวาได้หนึ่ง ธนูเพชรก็ตีเข่าขวาขุนพลยกเข่าขวาบังหน้าขาของธนูเพชรไว้ติดเชือกกรรมการแยกมากลางเวที ไปขุนพลเดินเข้ามาหัวแข้งขวาของธนูเพชรขุนพล เชือกครับกรรมการตามเวที ขุนพลพยายามต่อยซ้ายต่อยขวา จับเอวล็อก ธนูเพชร พยายามจะหักล้ม แข้งขวานี่พับนอกของ ธนูเพชร ขุนพลโดนแข้งขวาของธนูขุนพล ขุนพลพยายามต่อยขวา ยัดหมัดขวานะครับต่อยซ้าย ธนูเพชรถีบซ้ายขุนพลก็เตะซ้ายคืนที่ต้นแขนของธนูเพชร ขุนพลพยายามหักศอกโอ้โห ศอกตัวนี้ศอกสั้นๆศอกอัปเปอร์คัตศอกเสยนะครับ ในจังหวะใกล้ๆนะครับ หักอัปเปอร์คัตขึ้นนะครับเสยศอกซื่อครับ ครับขอสวัสดีครับแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่าน